สวัสดีครับฟอร์ดกาฬสินธุ์นะครับ ผมที่ปรึกษาการขายนะครับ ขออนุญาตถอดแมสครับ ที่ปรึกษาการขายชื่อเล่นชื่อออกนะฮะรุ่งโรจน์อิ่มทวิน ประจำโชว์รูมฟอร์ดกาฬสินธุ์นะฮะวันนี้เราจะมาแนะนำโชว์รูม บางท่านลูกค้าบางท่านก็จะไม่รู้ว่าฟอร์ดเราตั้งอยู่ที่ไหนนะฮะจะแนะนำเส้นทางให้นะครับ ถ้าท่านมาจากทางอำเภอสมเด็จ ท่านวิ่งเส้นใบพลัด เส้นนอกนะฮะ จะเห็นเทสโก้โลตัสเลยมาหน่อยหนึ่งจะอยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาลทนกาฬสินธุ์ธนบุรีนะฮะ ก็ถ้าอีกมุมหนึ่งถ้าท่านมาทางยางตลาด ก็จะออกเส้นใบพลัดเห็นปั๊มน้ำมันปตทอยู่ขวามือออกเส้นใบพลัดมาเลยประมาณ สองร้อยเมตรโชว์รูมเราจะอยู่ด้านซ้ายนะฮะ อ่าโชว์รูมกาฬสินธุ์เรามีอะไรบ้าง ที่ รถโชว์ต่างๆนะฮะรถโชว์ก็จะมี เอ็กซ์ แอล Street นะฮะ ตัวนี้ แล้วก็ จะมี Ford Everest Train นะฮะที่โชว์ในโชว์รูมของเรานะครับ ต่อมาก็จะเป็น Wildtrak สองจุดศูนย์ Bi Turbo หรือ Turbo คู่นั่นเองตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel นะฮะ Roller นะฮะตัว Roller เข้ามาในโชว์รูมเราก็จะ แมสฮะ ใส่แมสแล้วก็ ล้างมือนะครับ นะฮะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ ในเรื่องของห้องรับรองลูกค้านะครับ นี่ก็ จะเป็นห้องผู้จัดการพอดีท่านไปกินข้าวนะฮะท่านท่านไปกินข้าวเที่ยง ห้องรับรองลูกค้าก็จะเป็น ประมาณนี้ฮะ ช่วงนี้ก็จะทำความสะอาดด้วยด้วยการเช็ดแอลกอฮอล์นะฮะแอลกอฮอล์ทำความสะอาดต่างๆเวลาลูกค้าออกไปนะฮะ น้ำดื่มนะฮะน้ำดื่มเย็นๆอากาศร้อนบ้านเราก็จะมีน้ำดื่มให้นะฮะ แล้วก็ ตัวอย่างสีต่างๆแล้วก็โบชัวนะฮะ โบชัว ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถตัวไหนนะฮะเราก็จะมีโบชัวโชว์ไว้ให้ หยิบได้นะครับหยิบได้นะฮะ เคาน์เตอร์ที่ปรึกษาการขายเราก็ หน้าตาดีนะฮะสวยดูแลดีนะฮะพูดจาไพเราะนะฮะ ครับผมต่อมาจะเป็น ศูนย์บริการ ศูนย์บริการเราก็ จะมีเข้าอยู่สองด้านขออนุญาตถอดแมสนะครับ
ใส่ใส่ใส่แมส
ใส่แมสแป๊บนึงนะฮะ นี่ก็จะเป็นศูนย์บริการเราพอดี ตอนนี้เที่ยงนะฮะก็จะมี อาหารขนมนะฮะเครื่องดื่มต่างๆเอาไว้ให้ลูกค้านะฮะแต่ว่าต้องบริการตัวเองนะฮะช่วงนี้ช่วงป้องกันโควิดครับผม กาแฟก็มีนะฮะ ทีมงาน ดี ซี ซี ต้อนรับลูกค้านะฮะก็จะนั่งแถวหน้า ทีวีต่างๆที่ให้ลูกค้าดูได้นะครับดูได้แล้วก็เว้นระยะห่าง จำเป็นไหมจำเป็นมากฮะช่วงนี้เว้นระยะห่างเวลาคุยกับลูกค้าต้องเว้นระยะห่างนะฮะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้าตัวท่านเองด้วยแล้วก็ อีกด้านหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ลูกค้า เดินเข้ามาในช่องทางนี้นะฮะ ช่องทางนี้ก็จะมีการวัดไข้นะฮะ มีการวัดไข้นะฮะแล้วก็เจลล้างมือครับผม ยินดีต้อนรับเวลคัม
เป็นตู้กระจกสามารถมองเห็นรถกำลังซ่อม
ฮะเป็นตู้เป็นตู้กระจกนะฮะท่านท่านมองเห็นรถท่านขึ้นลิฟต์ซ่อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือว่าช่างทำงาน ท่านเห็นได้แล้วก็สามารถไปเช็คดูรถได้นะฮะเวลา เวลาช่างช่างซ่อมก่อนที่จะส่งมอบแล้วก็จะล้างรถให้ด้วยนะฮะ ก็ ช่วงพักเที่ยงฮะช่างก็ก็ไปทานข้าวนะฮะท่าน ช่างไปทานไปทานข้าวกันก็ รถทุกคันก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะครับ รถที่เอ่อ อะไรยังไม่มาก็จะจอดไว้ก่อนเพื่อรออะไรนะครับ เพื่อรออะไร รถ ช่วงนี้ท่านทางนี้ก็จะเป็นติดฟิล์ม ติดฟิล์มนะฮะ ส่วน อยู่ด้านนอกก็จะเป็นจอดรถพนักงานเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะฮะ จอดรถพนักงานแล้วก็รถใหม่จะอยู่ ในโกดัง โกดังเราก็จะเป็นหลังคา กันฝนกัน ลูกเห็บกันแดด ให้ให้รถนะฮะ ในการดูแล นะครับ
เดินดูโกดัง
เดี๋ยวเราไปเดินดูโกดังกันครับผม สักครู่ รถเราของรถฟอร์ดเราก็จะเก็บอยู่ในร่ม ในพื้นที่ที่ป้องกันฝนพายุนะฮะ เพราะว่าลูกค้าซื้อรถก็อยากได้รถใหม่ที่สีไม่โดนแดดมากมายนะฮะเราก็จะดูแลเป็นอย่างดี รถเราจะจอดในโชว์รูมนะฮะ ช่องทางในการ เข้าศูนย์บริการหรือว่าการติดต่อฟอร์ดกาฬสินธุ์นะฮะก็จะมีทั้ง เพจฟอร์ดกาฬสินธุ์นะฮะ ไลน์แอดฟอร์ดกาฬสินธุ์แล้วก็ เฟซบุ๊กนะฮะฟอร์ดกาฬสินธุ์ search เข้าไปใน Google ก็จะเห็นเลยแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็ ก็จะเป็น โทรศัพท์เข้ามาศูนย์นะฮะ เบอร์โทรศูนย์เราก็คือ ศูนย์ สี่ สาม แปด หนึ่ง สอง แปดหนึ่งหก สี่หนึ่งสามถึงสี่ครับ ศูนย์สี่สาม แปดหนึ่งหก สี่หนึ่งสามถึงสี่ครับผม ประมาณนี้แล้วก็ ไลน์แอดเราก็มีนะฮะไลน์แอดตอนเนี้ย แอดฟอร์ดกาฬสินธุ์แล้วก็ช่อง YouTube กาฬสินธุ์ Channel นะฮะฟอร์ดกาฬสินธุ์ Channel นะครับผม ลองเอ่อกดไลค์กดแชร์กด subscribe มาดูนะฮะติดต่อเรื่องทะเบียนเรื่อง เงินดาวน์ต่างๆได้หมดครับผมเรื่องสอบถาม โปรโมชั่นต่างๆนะฮะได้ครับผม เอาวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ